ต่อวิจิตรโสภควาอะหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุปตุโรกางวิถีทรงตัวตนุวิษฐ์ทางมรรสทีสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภคภาวะติสวากาโตภคภาวะโตตาธรรมโมสังคิิโกอกาลิโกเอกิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหี สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตภราธาสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยัติทางจัตตาริปุริสักยุคานิผัดถักปุริภุกคาราเกสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ หุนเนโยปาหุนเยโยทักขิหนยโยอันสรีกะนได้ยโยนุยนจารังปุญญนยักเกีต่างโลกาัสาติจินดามณีปิยังมัดังยักสังธาสังโกนังอบปะสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโพระหังปักโพตันจักมหาราชาตวังมังโปสันถุโนทีปังตาเรเทโวสุโกทิ เศษฐกินจิเเควเยสักโกปัดชังทัสมิกินเนวาทัตาปียังการตังสาลิจุโตพวันตุเตสิจิลาพังชนานายเยมณนีจินดาปียังจากพัะนางสักดิชนะพระหูชนาปียังมงมัสักตวาพุทธะรัตนังโพสะถางอุตตมงวรัง มีตังเทวะมนุษสานังพุทธาเตเชีะโสวตินานัสสันตุปัตถวาสภีพ,พุกขาวูปัสสเมตุเตสัปัตวาธรรมะรัตนานังโสสะทังอุตตมังวรังปาริราหูปัสะมะนังธรรมะเตเชะีนะโสวตินานัสสันตุปัตถวาสพเพ ขยาวูปัเสเมนตุเตสัจจตวาสังฆารัตนังภูสัขังภูตมังวรางอาหุไนยังปาหุไนยังสังฆาเตชนะโสธินานสันตุปัตถวาสเพโรคาภูปัเสเมนตุเตสิบสองยาสนากตตาพุทธาเชตวามารังสวะคนา จตุสัจจาสพังสัพระส,สังเยพิวิงสุาราสภาันหังกรลาทโยพุทธ,ธาปัตถวกีสตินายกาพเปปัติติตามัยหังมัทักเตเตมุนิสลาศีเสปฏิติตไมหังพุโทโธธรรมังทาวิโรจเนสังโฆปติ ิโตหมหังคูเรสัพพะคุณากรุภักขยเกดเมทะนุนตโตรโธสาลีบุโตจกทักกินีโธทันโยปิทินพักพัสหิงโมคันลาโนจััวามเกพักกินีสาวณีม่หังอาสงอานันทักราภูรากัตสกูจกมหานามู ภากภูภาสงความะโสตะเกยเกโตัิปิตภาคคสมีนสุริโยว่าปักพังตโรนิสีน,นโนสีรีสัมปันโนโสพิโตมุนิปุภาวุกุมารักัสโกเทโรมงเหสีจิตตะวาทะโกโสไมหัง วัทนีนิจังปฏิธาสิกุณากรุคุณโนหังคุรีมาโรตกุปภีรนักศีรราศีวลีเลีราปิจักติเมชาตานรา,าเตติรากรมม,มะมะเสสาสีติมหาเทรามิจิตาชินาสาวกาเตาสีติมหาเทรา ที่ตะวันโตชิโนโรสาชาลันตาสีราเตเชนะังพักมังเคสุสันพิตาพระตนางปุรทูฮาสิกพักินีเน,เนตสุดตะกังระชคังปัจฉตูอาสิกวามีทางคุรีมารักังขันธามรูรกปริตันจักอารานาพิยสุตตะกัง อากาเสชนะชักทนานังอาสิเสสาปาการักสันทิตาชินานานมวรัสังยุตตาสัตกตปากการะรังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัตช,ชัดตุปัทวาอาเสสาวินะยังยันตุภานัญชะ ชินตีชาสาวตสตูเมสกิตจินะสัาสัมพุทธะปัญชลรชินะปัญชระมัชิมามัชิหิวิหะรันตังมหีกะเลสัทธาปาเลนตุมังสะเพตมหาปุริสสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรักโว ชีนานุภาเวนะชิตุปะัตะโทธรรมมาธรรม,มานุภาเวนะชิตารังสิโกสังคานุภาเวนะชิตันตารายโยสำจธรรม,มานุภาปาริโตจารามิชินะปัต ปัญชเรติสิบสามพาหงสหัสสมัคพินิมิตะสาวุธทันตังพีเมฆลังอุทิตักคูร,รักสักศีนมารังธานาคิธรรมะวิธินาชิตาวะุนินโพตันเตชะสาพ,พาวันตุเตชยามังคารานิมาราติ เลกัมมพิยุตชิตสัพพะติงโรมปานาระวะกัมมขะมะ,มะถักถักยักขังขงันตีสุขันตวิธินาชิตาวามุมินโพตันเตชะสาพระวันตุเตชายามังมงคารานินาริกิริงชัคาชัวรัง ภาติมัตักกูตังทาวกขีจิตขีจักกักมะสนัยวะสุทารุนตัง์เมตัมพุทธเสกับวิธินาชิตาวามุนินโพปันเตชัสาพวันตุเตชัยมามังคารานิภูขิตตะขักคักมักหิขักักสุทารุนตัง์ทาวันติโยชนะปะท้งคู่ ริมาระวันตังปิตีพิสังขตะตัมโนชิตตะวามุนินโภกานเตษาระวันตุเตชยะมังคารานิจัตตะ,ะวาน,นักัตถะมุทะรังอิวะคำคินิยาจิกินยายะทุทธะวัจนังชนะกายามะเชสันเตนะโสมะวิทนา ชิตาวามุนินโถตันเตชัสสาพระวันตุเตชายะมังคารานิสัจจังวิหายะมาติสัจจากะวาทัคเกตุงวาทาวิโรปิตะมะนังอากกินันพันทักูตังปัญญาปฏิปักชริโตชิตาวามุนินโทตันเตชสสสาพระวันตุเตชายะมังคารานิ พันโพกนันทัภูชักทางวิพุทังพระหิคิงปุเตนะเทระพุชาเทนะทัพปมาทัพมาปยันโตูิททูป,ปทักเทศักวิธินาชิตวามุนินโพตันเตชะสาพวันตุเตชยะมังคารานิทุกขา่ะ พิสิผูช้าเจหาสุดพัทธหัดถังพมมังวิสุทธิชุติมิทธิภากาคิธานังยานาคาเทนะพิินาชิตาวะุนินโทปันเตชะสาพวันตุเตช,ตเตชยมังคารานิเบตาปิพุทธ,ธชยมังคาราหัดถาคาถาโยวาจโนทินะทีินีสระเต มะทันทีเหตวานณเนกะวิธิวิธานิจุป,ปัทวานิโมขังสุขขังอาคิพมเมือยะนโรสุปัญญามหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพะปร,ะราานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสามโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหนตุเตชยะมังคารังชย,ยันโตโพธิยามูเลักกยานาังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโนโหหิยะยัสุชยะมังคเรีักปราชิตตักัดลังเกสีเสปะยปงวิโปกทะเรอักพิเ,เกษสพพา พุทธานังภักขปัตโตปะโมทติสุนักขันติสุมังคลังสุปภากังสุหุตทิตังสุพะโนสุมุหุตโตจากสุยิถังพระรามจาริสุปัทักินังกายะกรมังวาจามังปัทักินังปัทักินังมโนกรรมังปะนิทีเต ปัตักินาปัตักินานิจัตวาณนะลักพัฒเถปัตักินีพระวะตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัมภพ,พุทธนานุภาเวนะสัทสุขีพระวันตุเตพระวันตุ สัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะโสถีภวันตุเตผวาตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัพพะโสถีภวันตุเตสิบสี่ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเคะเรโพธิขเรตะเห็นแตเห็น ตาธรรมะทานนะพะวันตุปูชิตาสุขิงกะโรนเททะวิหารมันทะเลเถราจักมัชชานวากาจาักพิโธสารานิกาฆานาปฏิปุกปาสกาคามาจักเทสานิขมาจักอิสลาสัปานะภูตะสุขิตา,าภากพะวันตุเตชราพุชา เยปิจัอันทัพพวาสังเสท,ทิชาตาอัฐโวกปาติกาเนยานิกงังธรรม,มะวรังปะกิจเตสัพเทติทุขัสสะกะโรนตุสังขยังขาตุจิรังสัตกามธรรมโมธรรม,มัทราจากปุคาราสังโฆโมตุสมัคคโว ปัทฐายะจักภีตายะจักพันเหรักถตุสัมรมโมสัตเพปิธธรมะจาริโนพุทธิงสัมปาปุนเนยามะธรรมเเอริยัพปะเวเตปะสันนาหุตุสัตเพปิธปานิโนพุทธาสารณเนสัมมาทารังปะเวสันโตกาเรเทโวปะวัตุพุทธิภาวะ ภาวาะสันตานังสมิทธาเนตุเนทนิงม,มาตาปิตาจะพักชักอักครังนิจังรักขันติเปิดปรจจังเอวงังคำเม,มนะราชวราชาโนุปชังรักขันตุสับพทาสิบห้าผู้ขันปิตาจะเมินพาทุ้ ตตาพยายัปต,ตาจานิพยาโสกับปตาจะนิโสกาโหตุสัพเพติปานิโนอตาวะวาตาจามหีหิสัมพะตังคุณยะสัมพะทางสัพเทเทวานุโมทันตุสัพภะสัมปติสิทธิยาทานังทัาทันตุสัทยาศีรัง,พพล,งละขันตุสัพพาภาวนาภิรั ตาหตุคทัดฉันตุเทวตาคตาสัตเอพุทธาพระรัตนาปัเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขาพันธามิสัพพระโส1สิบหกโหตุสามทางสุมงพลังรักขันตุสัพทั้งเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสติโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุ망คะรังรักขันตุสัพพาเทวตาสัพพะธมานุภาวีนะโสตีโหตุนิรันตรงโหนตุสัพพังสุ망คะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาวีนะโสตีโหนตุนิรันตรงด้วยนุภาพแห่งสัจจิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและ อน,นิสง์แห่งการบูชาพระรัะตนัยด้วยการสานยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริละพระทาถาเหล่านี้ขอความสุขดวัสวิร์จงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางลูกและทางธรรมขอทวยเทพ เทวราทั้งหลายโปรดอนุมโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพระเจ้าและว,วัตถุมงคลภาพปิดตายยอดสีถี่เหลียงยอดสีถี่เหลียงไม้คุ่มหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิ่งสร้างขึ้นให้เพียงด้วยพาุภาพแห่งพระปริตโงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเถิด